สวัสดีครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมได้ไปที่ประตูน้ำและทางสัญจร ทางเรือสัญจรช่องแค ช่องแคนั้นเป็นชุมชนใหญ่ มีประตูระบายน้ำช่องแค ขณะเดียวกันก็มีสถานีรถไฟช่องแค ดังนั้นทั้งน้ำทั้งรถไฟมาบรรจบกัน จึงเกิดเป็นชุมชน และชุมชนนี้ก็คือชุมชนช่องแค ซึ่งเป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่มากๆพอสมควรเลยนะครับ สถานีรถไฟก็ใหญ่ นี่แหละครับก็คือการเจริญเจริญก้าวหน้าการพัฒนาในเส้นทางคมนาคมและเส้นทางชลประทาน ในขณะเดียวกันเส้นทางคมนาคมชลประทานก็เป็นเส้นทางคมนาคมด้วย จึงต้องมีทางเรือสัญจร เพื่อให้เรือนั้นได้วิ่งไปมานะครับในคลองป่าสักชัยนาทนี้ได้เป็นการนำผลผลิต โดยเฉพาะข้าวออกจากพื้นที่ไปทางด้านทิศใต้ ผ่านลงไปทางด้านของหนองแค ออกไปทางด้านของแม่น้ำเจ้าพระยา ก็คือทางด้านของประตูน้ำพระอินทราชา ออกไปทางด้านคลองรังสิตก็คือไปทางด้านของคลองสิบสามหรือจะออกต่อเนื่องลงไปถึงคลองคลองคลองแสนแสบคลองประเวศบุรีรมย์หรือจะต่อไปถึงคลองสำโรง ไปออกที่บริเวณประตูน้ำคลองสำโรง ที่บริเวณสำโรงเหนือสำโรงใต้ตรงนั้นนะครับ จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะครับสำหรับประตูน้ำช่องแคนั้นระบบการเปิดประตูบานประตูระบายเรือนะครับ ก็ยังคงใช้ระบบเดิมอยู่ที่เป็นแท่นที่เป็นปุ่มสีแสดๆคล้ายๆกับดอกฝิ่นสูงประมาณ แปดสิบเซนติเมตร ในการที่จะ <coughs> ปรับท่อปรับน้ำนะครับ ในการเปิดท่อด้านล่างที่ใช้ในการปรับน้ำให้น้ำในอ่างและน้ำข้างนอกนั้นมันเสมอกันก่อนที่จะทำการเปิดบานประตูให้เรือเข้าออก ท่านจะเห็นปุ่มสีแดงใช่ไหมครับ ที่เห็นอยู่ตรงนั้นแล้วก็บริเวณพื้นนั้นก็จะเป็นแผ่นซีเมนต์ที่สามารถเปิดได้ ถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นท่อลึกลงไปถึงก้นคลองเลยนะครับ ส่วนปุ่มสีแสดทางด้านซ้ายมือนั้นก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการปิดเปิดบานประตู ก็สังเกตง่ายๆครับ ถ้าอุปกรณ์ในการปิดเปิดบานประตูนั้นก็จะอยู่ชิด ชิดขอบนะครับ แต่ถ้าเป็น อุปกรณ์ในการปิดเปิดท่อสำหรับปรับระดับน้ำก็อยู่ตรงกลางนะครับ การปิดเปิดนั้นก็ยังคงเป็นแบบเดิมเหมือนกันทั้งประเทศประมาณห้าสิบแห่งเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือจะมีคันชักคันส่งที่ดึงอยู่ข้างล่าง ไอ้คันชักคันส่งนั้นถ้าดึงเข้ามามันก็เปิดประตูถ้าดันออกไปมันก็จะปิดประตูจะดึงจะดัน จะดึงหรือว่าดันนั้นก็ใช้อุปกรณ์คือตัวเหล็กตัวเหล็กเหล็กเรียกอะไรประแจเอามาควงควงทวนเข็มนาฬิกาควงตามเข็มนาฬิกามันก็เป็นเรื่องของระบบเฟืองที่เขาตั้งเอาไว้ ด้านบนนั้นเขาก็ทำเป็นทางเดิน นะครับ ประตูพวกนี้นะครับแต่เดิมนั้นเป็นไม้นะครับแล้วตอนหลังเนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนเป็นเหล็กแต่ก็หลายปีแล้วนะครับช่วงที่ผมเป็นเด็กๆนั้นประตูน้ำแถวแถวกระทุ่มแบนนั้นเป็นไม้ผมก็เห็น ก็เคยเดินข้ามก็น่ากลัวเหมือนกันสมัยเด็กๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ประตูน้ำกระทุ่มแบนถูกรื้อหมดแล้วนะครับ เอาละครับได้ชม ในเรื่องการปรับระดับน้ำในการเอาเรือเข้าเอาเรือออกผมคงข้ามไปนะ เพราะว่าผมก็ได้พูดอย่างละเอียดแล้วในคลิปที่สอง สาม สี่ ห้าประมาณนั้นเลยนะครับแถวแถวสุพรรณบุรีประตูน้ำท่าโบสถ์ประตูน้ำ ยางมณีพวกนี้นะครับพูดไปเยอะเลยนะครับ ประตูน้ำนั้นก็เป็นมรดก ที่สำคัญของชาติเลยนะครับทางระบายเรือ หลายแห่งนะครับทางกรมชลประทานเขาก็รักษาไว้อย่างดีเลย หลายแห่งก็ถูกปล่อยปละละเลยหลายแห่งก็ถูกทุบรื้อถอนทำลายเพื่อสร้างขึ้นมาใหม่ บางครั้งบางจุดก็จำเป็นครับที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ แต่บางครั้งบางจุดก็ไม่จำเป็นเลยแต่ไปทำนะครับโดยเฉพาะประตูน้ำเสาวภาผ่องศรี ซึ่งผมก็เคยมีความเห็นว่า ประตูเรือสัญจรประตูประตูทางเรือสัญจรนั้น ควรจะขึ้นเป็นโบราณสถาน เวลาจะเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมานี่นะครับก็จะต้องมีการประชุมกันระหว่างกรมชลประทานกับกรมศิลปากร เมื่อมีเหตุผลมาแล้วก็อาจจะต้อง สร้างแนวทางระบายน้ำขึ้นมาใหม่ถ้าจำเป็น นะครับ แน่นอนครับถ้าสร้างขึ้นมาใหม่นั้นมันก็จะต้องมีงบประมาณ ถ้ามีเหตุมีผลมีหน่วยงานทางกรมศิลปากรเข้ามา ช่วยด้วยนะครับก็จะทำให้งบประมาณที่ได้มานั้นมันง่ายขึ้น แล้วก็สร้างของใหม่ได้โดยไม่ต้องมารบกวนของเก่า ที่มีที่สวยงามมากเลย มันบ่งบอกถึงความสงบสุขความร่มเย็นใน ความเจริญรุ่งเรืองของ ประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า นะครับซึ่งสมัยนั้นก็มีการเลิกทาสใช่ไหมครับ ทาสก็ต้องออกไปอยู่ข้างนอกไปมาหากิน เลิกการอยู่กับเจ้านาย สังคมก็กว้างขึ้น ก็จำเป็นที่ต้องเปิดพื้นที่ใหม่ๆ ไปเปิดพื้นที่ใหม่ๆไม่มีทางคมนาคมไม่มีทางน้ำมันจะทำมาหากินได้ยังไง นะทางราชการท่านรัชกาลที่ห้าก็ทำดำเนินการในการขุดคูคลองอย่างมากมายมหาศาลเพื่อรองรับ ผมว่าระบบระบบการเลิกทาสของประเทศไทยนั้นน่าสนใจมากเลยนะครับเป็นตัวอย่างของโลกได้เลย ทั้งๆที่ระบบทาสของประเทศไทยนั้นแตกต่างจากระบบทาสของสหรัฐอเมริกา และในภาคพื้นยุโรปนะครับ การบังคับขู่เข็ญการใช้แรงงานนั้นมีน้อยมากนะครับมีแต่การอยู่กันอย่างพึ่งพาอาศัยกันตามระบบสังคมในสมัยนั้นพอมีการเลิกทาสปุ๊บก็มีระบบในการที่จะให้พื้นที่ ให้อุดมสมบูรณ์เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับ ผมก็เลย พูดมาถึงตรงจุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาละครับจากนั้นนะครับผมก็มาถ่ายภาพที่ ประตูนะครับ อ่าที่ป้ายนะครับขออภัยที่ป้ายแล้วก็ถ่ายภาพอีกเยอะแยะเลย วันนี้จะไม่พูดถึงระบบ เท่าไหร่นักนะครับแต่มาเที่ยว ที่มาเที่ยวชมที่ทางเรือพระจรนั้นต้องระวังนิดนะครับเพราะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวอาจจะพลัดตกได้ต้องระวังนะครับเพราะเป็นสถานที่ที่น่าจะเป็นอันตรายอยู่เหมือนกันนะ เอาละครับผมเลยออกมาจะออกแล้วก็เห็นต้นไผ่ห้าต้นหกต้นเรียงเตาเรียงตายกันเป็นแถวเลย นี่ก็แสดงว่า ต้นไผ่ทั้งหมดกอไผ่ทั้งหมดหกกอเนี่ยเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันคือขุดมาจากหน่อมาจากต้นแม่นะครับเพื่อปกติแล้วไผ่เนี่ยเขาจะมีอายุในวงรอบของเขาประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปีเขาเรียกว่าตายยกกอเลยเขาเรียกว่า ต้นไผ่ออกดอกมันออกดอกเสร็จมันตายหมด ไม่ว่าต้นไผ่นั้น ถ้าขุดออกไปจากหรือแบ่งออกไปจากต้นแม่ไปอยู่ที่ไหนตายพร้อมกันหมดครับนะฮะ เอาล่ะครับ ก็ชมภาพสวยๆไปนะครับ จากนั้นนะครับผมก็พาท่านมาที่จุดสำคัญก็คือกระบอก วัดน้ำฝนนะครับ กระบอกตวงวัดน้ำฝนนี้เป็นมรดกตั้งแต่สมัยสร้าง ประตูน้ำหรือทางเรือสัญจรเลยนะครับ และของเดิมนั้นเขาบอกเป็นทองเหลือง และที่นี่เลยนะครับที่ช่องที่โคกกระเทียมนี้โทษครับ <laughs> ที่ที่ตรงจุดนี้เลยนะครับ ที่ช่องแคนี้นะครับ ของนี้น่าจะเป็นของโบราณเลยนะครับต้องตบมือให้เลยนะครับหลายแห่งหายหมดแล้วนะครับหลายแห่งหายไปบ้างแล้ว หลายแห่งก็ยังมีอยู่ นะครับแต่ก็น่าจะเป็นของที่สร้างขึ้นมาใหม่ แต่ของเนี้ยอันเนี้ยน่าจะของจริงเลยนะครับและผมก็มาที่ ประตูระบายน้ำของคลองป่าสักชัยนาท ที่เป็นคลองหลักนะครับ ทางเรือสัญจรนั้นก็จะอ้อมอ้อม อ้อมประตูน้ำเนี่ยนะครับ อ้อมไป เพราะฉะนั้นที่ทำการของชลประทานที่ตั้งอยู่เป็นที่ทำการเมื่อสักครู่ที่เราเห็นกระบอกตรงน้ำฝนวางอยู่นั้นมีอาคารตั้งนั้นมันจะตั้งอยู่บนเกาะนะครับ ก็เป็นว่าวันนี้ผมพาท่านมาที่ ประตูเรือสัญจรช่องแคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ